ค่ะ กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัดพัทลุง หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ และผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางมะลิ วงศ์กระพันธุ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง กรรมการสภากาชาดผู้แทนภาค 12 ในนามคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง ขอขอบคุณ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงครับ ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานมอบรางวัลแก่ผู้ที่โชคดี ที่มารับรางวัลจากฉลากกาชาดจากการจัดงานสมโภชพระพุทธนิโรคันธรายชัยวัฒน์จตุรทิศ และงานกาชาดประจำปี ของดีเมืองพัทลุงประจำปี 2565 ในวันนี้ การจัดงานสมโภชพระพุทธนิโรคันธรายชัยวัฒน์จตุรทิศและงานกาชาดประจำปีของดีเมืองลุงประจำปี 2565 ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 10 ถึง 19 มิถุนายน รวม 10 วัน 10 คืน ณ บริเวณศาลากลางจังหวัดพัทลุง มีหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน มาร่วมกิจกรรม รวมถึงสนับสนุนให้การดำเนินงานผ่านไปด้วยความเรียบร้อย ในการจัดงานครั้งนี้ได้มีการจัดหารายได้ ไว้ใช้จ่ายในกิจกรรมช่วยเหลือบรรเทาทุกข์และสังคมสงเคราะห์แก่ผู้ประสบภัยและผู้ด้อยโอกาส รวมถึงกิจกรรม อันเป็นสาธารณกุศลให้แก่พี่น้องประชาชนในจังหวัดพัทลุง ประกอบด้วยการจำหน่ายบัตรนาวากาชาดใบละ 20 บาท และการจำหน่ายฉลากกาชาดใบละ 100 บาท ในวันนี้เหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุงได้จัดกิจกรรมมอบรางวัลแก่ผู้โชคดีถูกรางวัลฉลากกาชาดซึ่งออกรางวัลโดยวิธีหมุนวงล้อในคืนวันที่ 19 มิถุนายน 2565 เวลา 20.30 น. ณ เวทีกลาง งานกาชาดจังหวัดพัทลุง จากงานสมโภชพระพุทธนิโรคันธรายชัยวัฒน์จตุรทิศและงานกาชาดประจำปีของดีเมืองลุง ประกอบด้วยรางวัลที่ 1 รถยนต์นิสสันอเมร่าจำนวน 1 รางวัล รางวัลที่ 2 จักรยานยนต์จำนวน 5 รางวัล รางวัลที่ 3 ตู้เย็นจำนวน 5 รางวัล รางวัลที่ 4 เครื่องซักผ้าจำนวน 5 รางวัล รางวัลที่ 5 ไมโครเวฟจำนวน 5 รางวัล และรางวัลเลขท้าย 3 ตัวหมุน 1 ครั้ง เป็นพัดลมตั้งโต๊ะจำนวน 40 รางวัล รวมทั้งสิ้น 61 รางวัล ในโอกาสนี้ ดิฉันต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลจากการมีโอกาสในการร่วมเป็นผู้ให้ร่วมใจแบ่งปัน ด้วยการซื้อฉลากกาชาดและโชคดีกับการได้รับรางวัลจากการเป็นผู้ให้ในวันนี้ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงกล่าวแสดงความยินดีแก่ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลฉลากกาชาดและร่วมมอบรางวัลตามลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ